เวลาเราดื่มน้ำเปล่า
จะแน่
ใจได้อย่างไรว่าน้ำที่ดื่มสะอาดเพียงพอ
วันขอแนะนำเหยือกกรองน้ำ Micro X Clean Plus ของฟิลิป
เหยือกกรองน้ำของฟิลิปตัวนี้จะช่วยกรองน้ำดื่มของเราให้ใสสะอาดมากขึ้นกล่องจะมีเหยือก2ชั้น
ใน
คู่มือการใช้งาน และไส้กรองสำหรับกรองน้ำค่ะ ตัวไส้กรองเขาจะเป็นกรองละเอียด 4 ชั้น สามารถกรองสิ่งสกปรกช่วยลดไมโครพลาสติก คลอรีน ปูนขาว ก่อนใช้งานให้นำไส้กรองไปล้างและแช่น้ำไว้ 15 นาทีค่ะ มาดูตัวเหยือกกัน ฝาเหยือกมีหน้าจอดิจิตอลบอกอายุการใช้งานไส้กรอง ส่วนตัวเหยือกเขาจะแบ่งเป็น 2 ชั้นค่ะ เมื่อล้างเหยือกกับไส้กรองเรียบร้อยแล้ว ก็นำไส้กรองมาติดตั้ง เทน้ำให้ผ่านไส้กรองอีกสัก 2 รอบค่ะ น้ำที่กรอง 2 รอบแรกนี้ให้เททิ้งห้ามดื่มนะคะ ปิดฝาและกดปุ่มที่หน้าจอดิจิตอลค้างไว้ 3 วินาที หน้าจอจะบอกสถานภาพอายุการใช้งานไส้กรอง ขั้นตอนง่ายๆแค่นี้เราก็จะได้น้ำดื่มสะอาดๆไว้ดื่มแล้วค่ะ น้ำที่เรากรองจากเหยือกของฟิลิป นอกจากจะนำมาดื่มแล้ว หากนำไปชงชาหรือต้มซุปก็ทำให้ทั้งน้ำชาและซุปมีกลิ่นหอมน่ารับประทาน ดื่มน้ำดื่มสะอาดๆก็เป็นการดูแลสุขภาพวิธีหนึ่งค่ะ ใครสนใจเหยือกกรองน้ำของฟิลิปวันใส่พิกัดไว้ให้แล้วนะคะ